สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ทดสอบภาพและเสียงจาก Dji Pocket ทู นะครับ จะทดสอบด้วยการชงกาแฟแล้วกัน เปิดเครื่องกาแฟ แล้วก็ผมก็จะไป ไป ใส่น้ำแข็งนะครับ เมื่อเราได้น้ำแข็งมาแล้วเราก็ต้องเติม น้ำสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเรากินเมนูไอซ์อเมริกาโน่ ชืบ วิธีการก็คือ หลังจากเครื่อง มันทำงานพร้อมทำงานแล้วนะครับ เขาจะขึ้นเป็นไฟสีเหลืองอย่างนี้นะครับ พอขึ้นเป็นไฟสีเหลืองแบบนี้แล้วเราก็ พร้อมที่จะ ชงกาแฟแล้ว ขั้นตอนก็ง่ายๆนะครับ เปิดฝา อันนี้ผมจะเลือกเป็น เมล็ด limited ใส่ลงไปในช่องเลย กด ปุ่มมีสองปุ่มคือ lungo กับเอสเปรสโซ่ ผมกดเป็นเอสเปรสโซ่นะครับ นี่ครับได้แล้วกาแฟของเรา เราก็คนซะหน่อย
เอ่อแคปซูลกาแฟนะครับ เป็นแคปซูลลาคัมลีดา รีฟินาดา ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า มีแหล่งกำเนิดจากประเทศนิการากัวนะครับ ที่ผ่านกรรมวิธีสกัดกาแฟแบบใหม่ โดยนำไปหมักยีสต์ ก็คืออันนี้มันจะมีการหมักยีสต์นะครับ ทำให้มันมีรสชาติของเหมือนมีกลิ่นไวน์นิดนึง เป็นเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ หมักยีสต์ เพื่อให้ได้รสชาติที่นุ่มละมุน เหมือนผลเชอร์รี่เชื่อมและทับทิม กลิ่นหอมหวาน การคั่ว ใช้ระดับคั่วระดับสองนะครับ ก็คือน่าจะเป็นระดับอ่อน ความเข้มระดับห้า อ่าฮะ ความขมระดับสองใช่ ไม่ขมมากครับ body ระดับสาม เขาแนะนำว่าให้กินแบบเอสเปรสโซ่หรือ lungo อันนี้ผมกินแบบอเมริกาโน่ เป็น กาแฟที่รสชาติ บางๆ มีติด fruity อ่อนๆ อ่อนๆเลยนะครับ fruity อ่ะ แต่จะออกแนวแบบ แบบบางๆ เบาๆเลยอะครับ ได้ไปลองดูครับ